วิธีการรับมือกับการถูกนินทาจำไว้ค่ะ ไม่มีคนคนไหนบนโลกใบนี้ไม่ถูกนินทาค่ะ วันนี้แค่จัดการความคิดเราจัดการใจเราค่ะ ว่าวันนี้สิ่งที่คุณทำมันดีหรือยัง ถ้าคุณคิดว่ามันดีแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียศรัทธากับคำพูดของคนที่ไม่รักเรา ไม่เอาเราค่ะ คนที่ไม่รักเราเขาก็จะเอาเราไปพูดในเรื่องที่เสียหาย หรือคนที่อิจฉาเราก็จะเอาเราไปพูดในเรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ ส่วนคนที่เขารักเราเป็นไงคะ เขาก็จะพูดถึงเราในเรื่องราวดีๆค่ะ วันนี้คุณจะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่ปากใครค่ะ มันอยู่ที่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ จงศรัทธาในสิ่งดีๆที่คุณทำและทำดีต่อไป อย่าเสียศรัทธาในความดีแค่ลมปากของใครบางคนที่ไม่รักเราค่ะ วันนี้เป็นตัวของตัวเองค่ะ และดีต่อไป และศรัทธาในความดีที่คุณทำต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ คุณทำได้ผ่านสบายค่ะ